สวัสดีฟ้าใส วันนี้วันที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2566 เป็นวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดของฟ้าใส ครบรอบอายุ 15 ปี เผลอแป๊บเดียว อายุ 15 ปีแล้ว เห็นเป็นเด็กเล็กๆ วิ่งโซนไปมา เวลาก็ผ่านไป เป็นเด็กมัธยมปลายแล้ว เวลาช่างผันผ่านไปอย่างรวดเร็วเหลือเกิน ก็นั่นแหละฟ้าใส เมื่อเราโตขึ้นนะ อายุมากขึ้น อายุ 15 ปีแล้วตอนนี้ คนปัจจุบันก็ต้องบวกอีก 3 ปี ก็เหมือนคนอายุ 18 แล้วนะ วุฒิภาวะอะไรต่างๆก็รู้เยอะขึ้น มากขึ้น ความรับผิดชอบอะไรต่างๆก็ทำได้ดีขึ้นนะ ยกตัวอย่างเนี่ย การสอบเตรียมวิศวะม.ปลายเนี่ยทำได้ดีมากเลย เพื่อน 30 กว่าคน สอบได้อันดับที่ 5 ของห้องนะ ก็ให้รักษามาตรฐานของตัวเองไว้ให้ดีนะ เราก็ต้องตั้งเป้าให้สูงขึ้น ให้ยิ่งใหญ่ขึ้นนะ มองไปที่มหาลัยของรัฐเลยนะ ว่าเราจะต้องเข้าให้ได้ จุฬา เกษตรศาสตร์ ธรรมศาสตร์ มหิดล บางมด ลาดกระบัง มหาลัยชั้นนำของประเทศเราต้องเข้าให้ได้นะ ในสาขาที่เราต้องการนะ เราต้องทำให้ได้ วันเกิดเวียนมาถึงนะ สิ่งที่สำคัญที่สุด กราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ ถ้าท่านอยู่ใกล้ๆนะ แล้วก็โทรศัพท์หาท่าน ขอพรท่านนะ แล้วก็หมั่นตึกระลึกนึกถึงคุณของพ่อแม่นะ ผู้ให้บังเกิดกายมนุษย์หยาบนะ ให้ดวงตาเรามามองเห็น ให้เท้าเรามาเดิน ให้จมูกเรามาหายใจ ให้ปากเรามาทานข้าวนะ เราได้กายหยาบ กายมนุษย์หยาบเนี่ย เป็นของพ่อแม่ประกอบขึ้นมานะ ท่านเป็นเจ้าของกายหยาบเรานะ ท่านลงทุนด้วยเรากับเรา ส่วนกายละเอียด กายวิญญาณ ที่อยู่ภายในตัวของเรานะ จิตใจนะ เป็นของเรานะ ก็หมั่นระลึกนึกถึงคุณของท่าน แล้วก็ตั้งใจเรียนรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองให้ดีนะ แล้วก็มีโอกาสตอบแทนคุณท่าน เราเป็นผู้หญิงเราไม่สามารถบวชได้นะ เป็นอาภัพเพศนะครับ คนที่จะบวชได้ก็ต้องเป็นเพศชายนะเมื่อเราเข้าจมูก วิญญาณเราเข้าจมูกซ้ายแล้วนะ แล้วกลายมาเป็นเพศหญิงเราก็ต้องยอมรับสภาพ จะตอบแทนคุณของพ่อแม่ได้ก็โดยการชวนท่านทำทานรักษาศีล นั่งสมาธิภาวนานะให้ท่านละชั่วทำดี ทำจิตให้ผ่องใส ปิดประตูอบายเปิดประตูสวรรค์เปิดประตูพระนิพพานให้ท่านนะมีโอกาส พ่อแม่เราอ่ะ ก็ วันเกิด เวียนมาถึงแล้วนะ ก็อยากฝากให้ฟ้าใสมีความรับผิดชอบ ต่อตัวเองนะในเรื่องความสะอาด ความเป็นระเบียบนะทำให้ดีนะ แล้วก็เฉพาะศีลห้านะถ้าแยกไป1ไม่ฆ่าสัตว์เนี่ยก็เรื่องความสะอาดทำอะไรต่างให้สะอาดไว้ ก็2ไม่ลักทรัพย์ ก็ต้องเป็นระเบียบอย่าให้ข้าวของแตกหัก แล้วก็4 3สุภาพ ต้องเป็นคนสุภาพเรียบร้อยไม่แต่งตัวโป๊ ข้อ4เป็นคนตรงต่อเวลาไม่เป็นคนโกหก นะ ข้อ5ไม่ดื่มยาเสพติดไม่ดื่มของมึนเมาเนี่ยจะทำให้เป็นผู้มีสติมากนะ คือสะอาดเป็นระเบียบสุภาพตรงเวลาแล้วก็มีสตินะก็ฝากฟ้าใสไว้นะ สิ่งเหล่านี้นะ ก็โอเคนะวันนี้ให้ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างเลยที่ฟ้าใสปรารถนานะ โอเคแค่นี้ก่อน